สบายดีเนอะมืนี้เราจะมารีวิวสินค้าสินค้าที่เรารู้จักมันจะเป็นเครื่องเสียงหรือว่าลำโพงรุ่นนาโกย่าเ5 9 tb ป้าซ18ซึ่งมีกำลังไฟเก้าพันวัตต์ซึ่งจะมีครบซุดเลยมีแอมลำโพง2ดอกซึ่งแอมสามารถเชื่อมต่อไ e ด้ usb se s card ในการ aux หรือว่าสายแจ็คหนองซึ่งเสียงแม่นมาตรฐานแรือซื้อเสียงดีอีกเดี๋ยวเฮาลองเบิ่งหน่อยจังจะมีแอมแจ็คและสายส่งเสียงครบสุดเลย อยเต้หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบันคิ่านั่น